เฮ้ยโถ่ โถ่
อืม ฮะ เอ๊ะ อ๋อ เธอเธอคือสารวัตรหญิงคนนั้นใช่ค่ะคุณป้าหวัดดีค่ะหวัดดีจ้ะ เอ่อกินมื้อเช้าก่อนค่อยไปดีไหม ไม่เป็นไรฉันรีบไปทำงาน อ๋อหวัดดีค่ะคุณป้าจ้าหวัดดีจ้า เอ๊ะ
โอ้ย แม่ขำอะไรเนี่ยนี่ไม่ต้องถามนะ
ใครบอกว่าแม่จะถามถึงแกจะพูดแต่แม่ก็ไม่อยากฟังหรอก
จะให้พูดอะไรผมไม่มีอะไรจะพูด
<laughs> แสดงว่าลูกชายแม่โดนฟันแล้วทิ้งไม่ใช่ลูกแม่ฟันคนอื่นแล้วทิ้งเออดี
โอ้โหนี่ยังจะหัวเราะอีกออกไปเลยผมแก้ผ้าอยู่ผมจะอาบน้ำจะไปทำงาน
<laughs> โอ้ยลูกฉัน
นี่ปิดประตูด้วย
<laughs> สภาพ